ตกลงมาแน่สิบ่ได้หดผักหดมีสิบ่ได้หดต้นไม้แต่ว่าต้นไม้กะ อันนี้หมดแล้วล่ะวะจักเราสิอยู่ลมมาแล้วค่ะพี่น้องเย็นเย็นค่ำมาแลงมา แห้งเฮ็ดให้ง่วงตื่มมื่นหูมื่นตาบ่ขึ้น <laughs> เอาลงไป อ่อนซ่อนแล้วยายก็ออกมาซองเบิ่งเห็นลมมากินลมมาแห้งแห้งยายก็แล่นหลบพอแต่มันดีขึ้นยายก็แล่นออกมา โอ้ยแสบเด้อเป็นมันๆเอ้ามันสิเป็นหมากแล้วตัวนี้เด็ดยอดมันเห็นบ่ เป็นหมากน้อยๆแล้ว ดกคักอันที่มันโกมลงมาจั่งซี้คืออัน ดอกอันนั้นดึงแล้วลงมาก็แล้วก็หาเก็บอัน นั่นก็น่า พอให้เด็กน้อยกินว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ต้องใส่ถ้วยใส่จานไว้ก็บ่ยั่ง แล้วก็ไปโอ้ยนอเป็นจั่งซี้เบิดแล้ว ก็สร้างก็ค่อยแทะค่อยเล่มเอา แล้วก็ได้โอ้ย โอ้ยมะเขือเครือ มันเฉาเนาะมันแห้ง กด แล้วแต่เรา สิอยู่หรือบ่อยู่ มะขามดีอกดีใจรักกันนักกันหนาพอนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สบายจนเคยชิน โอ้ย แซ่บ เพราะว่ามันตำบักหุ่งกันนะว่าเราก็ได้ อยากกินแต่ตำบักหุ่งแต่ว่าก็บ่ได้กินแต่เทื่อลูกสาวหลาบ่อยู่ บ่มีผู้ตำให้กิน เจ้าของตำสบายจนเคยชิน โอ้ยแซ่บแซ่บ พอแล้วก็ได้แซ่บหลายแล้วมันมือ เราที่เราเศร้าไปนี่ ก็มากินก็ตำบักหุ่งบัดนี้เอาลงไป อ่อนซ่อนแล้วยายก็ออกมาซองเบิ่งเห็นลมมากินลมมาแห้งแห้งยายก็แล่นหลบพอแต่มันดีขึ้นยายก็แล่นออกมาหด แล้วแต่เรา สิอยู่หรือบ่อยู่ มะขามดีอกดีใจรักกันนักกันหนาพอนี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะลูกยาก ขาบวมบวมจักมันเป็นหยังจังมาบวมกระดอพี่น้องเอ้ย ภาษานั่งอยู่บ้านซื่อๆกะ บ่นี่ ใช่ล่ะ นี่นะคะ เห็นบ่หมากน้อย <laughs> เด็ดใครอยู่เมืองนาวก็เริ่มซืนขึ้นมา ถือฝนบ่หน้าถือฝนก็ซืนขึ้นมาแต่กินน่ะเป็น แห้งๆกิน โอ้ยแสบเด้อเป็นมันๆเอ้ามันสิเป็นหมากแล้วตัวนี้เด็ดยอดมันเห็นบ่ เป็นหมากน้อยๆแล้ว ดินก็กระเด็นบ่ถึงดอก มันอยากกินเด้ มันสีมันสวย ยายจะเก็บไปไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่ง ดกคัก อันที่มันโกมลงมาจั่งซี้คืออันดอกอันนั้นดึงแล้วลงมา ก็แล้วก็หาเก็บอันนั่นก็น่า ดกคัก อันที่มันโกมลงมาจั่งซี้คืออันดอกอันนั้นดึงแล้วลงมา ก็แล้วก็หาเก็บอันนั่นก็น่า ทางใดล่ะมะเขือเครือ ห่อให้เด็กน้อยกินว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ต้องใส่ถ้วยใส่จาน เอาลงไป อ่อนซ้อนแล้ว ยายก็ออกมาส่องเบิ่ง เห็นลมมากิน ลมมาแฮงๆ ยายก็แล่นหลบ พอแต่มันดีขึ้น ยายก็แล่นออกมา สบายจนเคยชิน โอ้ย แซ่บแซ่บ พอแล้วก็ได้ แซ่บหลาย แล้วมันมือเราที่เราซาวไปนี่ ก็มากินกับตำบักหุ่งบัดนี้ สิอยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็นสุข เอาเสียงเปิดประตูแสดงว่าตาบุญมาแล้ว สิบ่ชวนไปตลาดบ่น้อ คันยายสิส่งงาน มีแต่ชวนไปตลาดยามใดก็ได้ ยายบ่ไปดอกมื้อนี้ อันนี้ โอ้ย เก็บยอดบักอันฟักทองเนี่ยไปกินกับตำ ลมมาแล้วค่ะพี่น้อง เย็นเย็น ค่ำมาแลงมา แฮ่งเฮ็ดให้ง่วงตื่ม มื่นหูมื่นตาบ่ขึ้น <laughs> ลมมาแล้วค่ะพี่น้อง เย็นเย็น ค่ำมาแลงมา แฮ่งเฮ็ดให้ง่วงตื่ม มื่นหูมื่นตาบ่ขึ้น <laughs> ดินก็กระเด็นบ่ถึงดอก มันอยากกินเด้ มันสีมันสวย ยายจะเก็บไปไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่ง ตำก็รู้สึกว่ามันจะบ่แซ่บ <laughs> ผู้อื่นเฮ็ดให้กิน ใครอยู่ คันลูกมาเนี่ยนั่งถ่ากินสบาย สิอยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็นสุข เอาเสียงเปิดประตูแสดงว่าตาบุญมาแล้ว สิบ่ชวนไปตลาดบ่น้อ คันยายสิส่ง แซ่บแซ่บ พอแล้วก็ได้ แซ่บหลาย แล้วมันมือเราที่เราซาวไปนี่ ก็มากินกับตำบักหุ่งบัดนี้ ลมมาแล้วค่ะพี่น้อง เย็นเย็น ค่ำมาแลงมา แฮ่งเฮ็ดให้ง่วงตื่ม มื่นหูมื่นตาบ่ขึ้น <laughs> ตกลงมาแน่ สิบ่ได้หดผักหดหมี่ สิบ่ได้หดต้นไม้ แต่ว่าต้นไม้กะ อันนี้หมดแล้วล่ะวะ จักเราสิอยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็นสุข เอาเสียงเปิดประตูแสดงว่าตาบุญมาแล้ว สิบ่ชวนไปตลาดบ่เนาะ คันยายสิส่ง แฮ่งปวดเข่า ปวดขา ปวดฝ่าเท้า ปวดเบิดทุกอย่าง ยายเพิ่นสิย่างบ่เป็นแล้ว ตกลงมาแน่ สิบ่ได้หดผักหดหมี่ สิบ่ได้หดต้นไม้ แต่ว่าต้นไม้กะ อันนี้หมดแล้วล่ะวะ จักลาวสิอยู่ ตกลงมาแน่ สิบ่ได้หดผักหดหมี่ สิบ่ได้หดต้นไม้ แต่ว่าต้นไม้กะ อันนี้หมดแล้วล่ะวะ จักลาวสิอยู่ทุ่งนี่ พี่น้องเคยกินบ่ แต่ยายน้อยน้อยๆ เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นกินตำหุ่ง เพิ่นจะห่อ เอาใบฟักทองนี่ล่ะมาห่อสด แล้วแต่ลาวสิอยู่หรือบ่อยู่ มะขามดีอกดีใจรักกันนักกันหนา เท่านี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิอยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็นสุข เอาเสียงเปิดประตูแสดงว่าตาบุญมาแล้ว สิบ่ชวนไปตลาดบ่เนาะ คันยายสิส่ง แซ่บ เพราะว่ามัน โอ้ย มะเขือเครือ มันเฉาเนาะ มันแห้ง โอ้ย มะเขือเครือ มันเฉาเนาะ มันแห้ง ตำหุ่งกันนะ ว่าและก็ได้ อยากกินแต่ตำบักหุ่ง แต่ว่าก็บ่ได้กินจักเทื่อ ลูกสาวหลาบ่อยู่ บ่มีผู้ตำให้กิน เจ้าของตำก็รู้สึกว่ามันจะบ่แซ่บ ผู้อื่นเฮ็ดให้กิน ใครอยู่ คันลูกมาเนี่ยนั่งถ่ากินสบาย โอ้ย มะเขือเครือ มันเฉาเนาะ มันแห้ง เฮ็ดหยังแล้วว่า คนกะสิไปเพราะคนเนาะ เอาลงไป อ่อนซ้อนแล้ว ยายก็ออกมาส่องเบิ่ง เห็นลมมากิน ลมมาแฮงๆ ยายก็แล่นหลบ พอแต่มันดีขึ้น ยายก็แล่นออกมา ไว้ก็บ่ยัง แล้วก็ไป โอ้ย หนอเป็นจั่งซี้เบิดแล้ว ก็ซ่างก็ค่อยแทะค่อยเล็มเอา แล้วก็ได้ โอ้ย งานมีแต่ชวนไปตลาดยามใดก็ได้ ยายบ่ไปดอกมื้อนี้ อันนี้ โอ้ย เก็บยอดบักอันฟักทองเนี่ยไปกินกับตำ ดกคัก อันที่มันโกมลงมาจั่งซี้คืออันดอกอันนั้นดึงแล้วลงมา แล้วเราก็หาเก็บอันนั่นก็น่า ห่อให้เด็กน้อยกินว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ต้องใส่ถ้วยใส่จาน <laughs> เห็นซั่นตั๊ว ยายน้อย ยายเป็นคนย้านลม ทำอะไรทำจริงไม่ปล่อยปละละวาง ทำก็รู้สึกว่ามันจะบ่แซ่บ <laughs> ผู้อื่นเฮ็ดให้กิน ใครอยู่ คันลูกมาเนี่ยนั่งถ่ากินสบาย อด แล้วแต่เรา สิอยู่หรือบ่อยู่ มะขามดีอกดีใจรักกันนักกันหนาเท่านี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หาเก็บผัก หาเก็บมะเขือเครือ หาอยากกินตำบักหุ่ง มันขมมันหลอดโพดเนาะ เพราะว่ามันนั่นฮ้อนแฮง หดงานมีแต่ชวนไปตลาดยามใดก็ได้ ยายบ่ไปดอกมื้อนี้ อันนี้ โอ้ย เก็บยอดบักอันฟักทองเนี่ยไปกินกับตำ ก็รู้สึกว่ามันจะบ่แซ่บ ผู้อื่นเฮ็ดให้กิน ใครอยู่คันลูกมาเนี่ยนั่งถ่ากินสบาย โอ้ย มะเขือเครือ มันเฉาเนาะ มันแห้ง